สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ตอนนี้ผมอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นกรุงเทพมหานครเขตพระนครครับก็มาพูดถึง พิพิธภัณฑ์แห่งนี้กันนะครับ เขาเรียกว่าจัดตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2546 ใช่ ตอนนี้ก็ 22 ปีแล้วนะครับผม โดยเป็นอาคารไม้เรือนปั้นหยา2ชั้นในอดีตนะครับเคยเป็นบ้านของท่านพระตำรวจตรีพระยามหาเทพกษัตริยสมุหรือเจ๊กรัตนทัศนีนะครับผม รับราชการในตำแหน่งนายตำรวจหลวงรักษาพระองค์หรือกระทรวงวัง นี่โอ้โหเห็นชัดๆเลยนะครับผมเพราะว่าคิดแสงเข้าตรงนี้พอดีนะมองไกลๆแล้วมันจะลงมันจะไม่ได้นะครับ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 จนถึงรัชกาลที่ 7 ครับโดยเรือนหลังนี้ครับสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2465 ตรงกับช่วงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ 6 ครับทรงครองราชย์ เรือนปั้นหยาครับส่วนใหญ่จะมีลักษณะเป็นแบบสไตล์ยุโรปประยุกต์ นะครับผม ใช่มุงหลังคาด้วยกระเบื้องนะครับหลังคาทุกด้านชนกันแบบพีระมิดไม่มีหน้าจั่วครับคือเรียกว่าปั้นหยานั่นเอง ใช่ครับเรือนปั้นหยานั้นเริ่มมีปรากฏอยู่ที่หลังคาพระราชวังต่างๆในสมัยช่วงต้นรัชกาลที่ 4 ต่อมาครับเรือนปั้นหยาได้วิวัฒนาการเป็นเรือนมะนิลานะครับ เดี๋ยวจะเป็นมะลิลาไม่ใช่มะนิลาเหมือนชื่อเมืองหลวงของฟิลิปปินส์คือบางส่วนเป็นเรือนปั้นหยาแล้วเปิดบางส่วนให้มีหน้าจั่วซึ่งในช่วงสมัยที่เรือนมะนิลาเข้ามาและนิยมอย่างแพร่หลายนั้นจะตรงกับสมัยที่สถาปัตยกรรมเรือนขนมปังขิงครับหรือ gingerbread เข้ามาด้วยลักษณะเรือนขนมปังขิงนี้เป็นชื่อเรียกสากลทับศัพท์ว่า gingerbread อันมีที่มาจากขนมปังขิงสมัยโบราณของชาวตะวันตกที่นั้นตกแต่งสวยงามหรูหรามีครีบระบายแพรวๆเรือนมะนิลาหรือเรือนขนมปังขิงก็ดีครับผม นี่ครับ ทรงจั่ว นี่ทรงปั้นหยามันจะชิดกัน ใช่โอ้โหมันสี่เหลี่ยมคางหมูเลยครับแล้วก็ทรงมะนิลาก็จะมีช่องระบายอากาศ นะครับผมนี่ก็เป็นตัวอย่างครับก็คือ คุ้มวงบุรีครับจังหวัดแพร่นะครับผม โอเคครับซึ่ง เรือนมะนิลาหรือเรือนขนมปังขิงเนี่ยก็จะมีส่วนประกอบด้วยลายฉลุอย่างงดงามลายฉลุแบบขนมปังขิงแม่นิยมใช้ในการตกแต่งภายในนิยมสร้างในหมู่ข้าบดีขุนนางโดยเรือนมะนิลานี้ครับเป็นเรือนหลังคาปั้นหยาและมีจั่วด้านหน้าและเริ่มมีเห็นปากไปในช่วงร.5 ครับผม สมัยรัชกาลที่ 5 นี่ครับที่ผมอยู่ก็คือตึกนี้นั่นเอง นะครับ ด้านล่างนี่เองแล้วในเขตพระนครนี่มีโอ้โหหลายชุมชนหลายสถานที่ที่น่าสนใจมากๆอย่างเช่นตรงนี้ครับเป็นบ้านพานถมนะครับผมก็คือทำเครื่องถมนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับก็คือเขาจะเริ่มก่อสร้างอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยใช่ไหมสมัยนั้น ถนนลาดดำเนินแล้วก็อันนี้ถนนเลียบกำแพงพระนครนะครับ โอ้โหรวมถึงย่านสังฆภัณฑ์ครับก็คือที่รู้จักกันดีอยู่แล้วอยู่ตรงย่านเสาชิงช้า นะครับผมในกรุงเทพมหานคร นะครับแล้วก็ปากคลองตลาด ใกล้ๆแม่น้ำเจ้าพระยาใกล้ๆวัดเลียบใกล้ๆโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับ ใช่ครับแล้วก็ย่านพาหุรัตครับก็คือ Little India นะครับผม วันนี้ก็คนอินเดียอยู่ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับผมก็ใกล้ๆกับวัดเลียบวัดราชบัวนะเช่นกันอยู่ห่างกันไม่มากครับปากคลองตลาดพาหุรัตนี่ใกล้ๆกันเลย นะครับผม นะแล้วก็มี นี่ครับบางลำพู ใช่ มิ่งเมืองตลาดตัดเย็บเสื้อผ้า ใช่ครับอันนี้ครับโอ้ตึกเก่า มิ่งเมือง ใช่ครับ แล้วก็นี่ครับรถเมล์ขาวนายเลิศคันแรก นะครับ โอเค รถเมล์ขาวนายเลิศภาพนี้ไม่ใช่รถบรรทุกแต่เป็นรถเมล์รุ่นแรกๆของพระนครเพราะเครื่องหมายกากบาทสีแดงในวงกลมแดง เนี่ยแสดงว่านี้ เป็นสัญลักษณ์ของ บริษัทนายเลิศหรือพระยาภักดีนรเศรษฐ์หรือนายเลิศเศรษฐบุตรครับ นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ และก็ล้มเหลวทั้งประสบความสำเร็จและล้มเหลวนะครับจนภายหลังได้เป็นเจ้าของกิจการหลายอย่างเช่นเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนเศรษฐบุตรบำเพ็ญ นะครับผมและโรงเรียนสตรีเศรษฐบุตรบำเพ็ญ2โรงเรียนนี้อยู่ในเขตมีนบุรีนะครับใช่ ใช่เศรษฐบุตรบำเพ็ญกับสตรีเศรษฐบุตรบำเพ็ญที่เป็นโรงเรียนหญิงล้วน เศรษฐบุตรสหายแต่ถ้าสตรีหญิงล้วนก็จะเป็นของนายเลิศนั่นเองนะครับ แล้วก็ดำเนินกิจการโรงแรมปาร์คนายเลิศและที่สำคัญครับเป็นผู้ริเริ่มกิจการรถโดยสารประจำทางขึ้นในเมืองไทยปีพุทธศักราช 2450 ในปี 2450 หรือ 118 ปีที่แล้วนั่นเองนะครับโดยระยะแรกเปิดให้บริการในเส้นทางที่ไม่มีรถรางวิ่งและใช้ม้าลากจูงเช่นวิ่งจากประตูน้ำไปสี่พระยา ใช่ครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นไม่น่าจะอยู่แถวแบบอะไรนะประตูน้ำใช่ไหมปาร์คนายเลิศหรือว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม นั่นแหละประตูน้ำไปสี่พระยาเพราะถ้ามันเกิดไม่มีรถรางวิ่งไม่มีรถม้าลากจูงอะไรก็คือจะใช้รถเมล์ขาวนายเลิศนั่นเองนะครับผม จนกระทั่งพระนครมีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นและเริ่มมีเจ้านายและขุนนางนำเข้ารถยนต์จากต่างประเทศมาวิ่งบนในถนน ในพระนครมากขึ้นนายเลิศจึงสั่งรถยนต์ครับเข้ามาวิ่งแทนรถม้าลากขยายเส้นทางและวิ่งในระยะทางที่ไกลขึ้นได้ เช่นวิ่งจากประตูน้ำสามปทุมไปจนถึงบางลำพูหรือประตูตลาดใหม่ประตูใหม่ตลาดยอด บางลำพูก็คือประตูใหม่ตลาดยอดนะครับทำให้มีความสะดวกรวดเร็ว และดูโก้กว่ารถรางนะครับเพราะวิ่งบนถนนเหมือนกันและค่าโดยสารสูงกว่าส่งผลให้กิจการประสบความสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆและรับสัมปทาน เดินรถประจำทางในกรุงเทพถึง36 สายมีรถประมาณ700 คันครับ พนักงาน 3,500 คนครับ 3,000 ใช่ไหม ใช่ใช่สำหรับหูจางมากนับเป็นบริษัทรถเมล์ใหญ่ที่สุดจนกระทั่งต้องหยุดกิจการลงครับในปี 2520 เนื่องจากรัฐบาลมีนโยบายรวมกิจการรถโดยสารประจำทางทุกสายในกรุงเทพให้มันอยู่ในความดูแลของรัฐวิสาหกิจตั้งใหม่ที่ชื่อองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมกนั่นเองนะครับผมเมื่อก่อนจะเป็นขสมกก็คือเป็นรถเมล์ขาวนายเลิศ นั่นเองนะครับผม รวมดำเนินกิจการมาถึง70 ปีด้วยกัน นะครับ โดยรถเมล์ของบริษัทเลิศจะทาสีขาวทั้งคันเป็นที่จดจำและเรียกจนติดปากว่ารถเมล์ขาวนายเลิศ นะครับ แล้วก็รวมถึงอันนี้ด้วยครับย่านสำเพ็ง ใช่ครับอันนี้ครับเป็นเรือ นะครับผมที่มีธงแดง ธงแดงแล้วมีช้างสีขาวๆนะครับใช่ทรงเหมือนแบบธงที่อยู่ทาง ใช้ในจังหวัดตราด นะครับจะเจอกันในเมืองตราดค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับผมอันนี้ครับคือรถรางสี่แยกคอกวัว นะครับแล้วก็รถรางวิ่งรอบกรุงสมัยก่อน นะครับผม ลืมบอกไปที่นี่ที่ผมมายืนตรงนี้ใช่ไหมพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นกรุงเทพมหานครเขตพระนครเปิดอยู่ในช่วงเวลาประมาณ 8 โมงถึง 4 โมงเย็น 8:30 ถึง 4:30 ประมาณนี้นะราวๆนี้นะเหมือนเวลาราชการเลยนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับผมยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์เสาร์อาทิตย์ไม่เปิด วันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ไม่เปิดนะครับ โอเคก็ผมก็ไปช่วยประชาสัมพันธ์ให้ทางเขาด้วยเพราะว่าเขาบอกว่ามากันเยอะนะครับผมก็เป็นอีก ทางหนึ่งที่ช่วยทางที่นี่นะครับเดี๋ยวผมก็กระจายข่าวไป นะครับผมโดยที่เราจะพูดถึงรถรางวิ่งรอบกรุงสมัยก่อนภาพนี้ครับ เป็น ภาพรถรางสายรอบเมืองหรือรอบเกาะรัตนโกสินทร์ซึ่งเริ่มตั้งแต่บางลำพู ฝั่งตลาดนานา นะครับผมเนี่ยเอานี้ด้วยก็ได้เนี่ยคู่เลย นะครับผม วิ่งไปตามถนนพระสุเมรุผ่านวัดรัตนดาสามยอดสะพานหันเข้าถนนจักรเพชรและถนนมหาราชผ่านท่าเตียนท่าลาดวอดิตท่าพระจันทร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์จนกระทั่งข้ามคลองหลอดปัจจุบันคลองหลอดช่วงนี้ ถนนไปแล้ว <laughs> คือตัดเป็นถนนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพื่อสร้างสะพานพระปิ่นเกล้าเมื่อปี 2514 นะครับผม ใช่2514 เข้าถนนพระอาทิตย์ ใช่ครับสิ้นสุดที่เชิงสะพานนรรัตน์หรือสะพานบางลำพูนั่นเองเป็นการวงรอบเมืองจริงๆจึงได้ชื่อว่าสายรอบเมืองเนื่องจากรถราง มี2หัวเหมือนหัวรถจักรสามารถเดินหน้าได้ทั้ง2หัวเหมือนหัวรถไฟแต่แก่ตอนกลางจะมีลูกกรงกั้นตอนหน้าเป็นชั้น1ตอนหลังเป็นชั้น2มีเบาะยาวๆหุ้ม ผ้าขาวรองนั่งพิเศษ ค่าตั๋วโดยสารแพงกว่าชั้น2 1เท่าตัวเลยนะครับโอ้โหคือพูดง่ายๆแพงกว่าเท่าตัวหนึ่งเลยทีเดียว เมื่อวิ่งจนสุดทางแล้วก็กลับลูกลอก เอาท้ายรถเป็นหน้ารถอ๋อสับกันเคยอยู่หัวเป็นท้ายท้ายเป็นหัวอะไรเงี้ยเพราะตรงนี้ผมเห็นในพวกแบบ ตามแบบนิทรรศการหรือตามแบบงานต่างๆบางทีจะมีรถแบบนี้อยู่นะแต่ก็ไม่ได้วิ่งบนรางอะไรนะครับ ใช่ใช่ใช่แต่มีรถทรงนี้มีอยู่นะครับ ใช่ครับ พนักงานก็จะยกเบาะจากเก้าอี้ด้านตอนหน้ากับรถแล้วกลับไปปูเก้าอี้ด้านหนึ่งคือไม่หน้าไปหลังหลังไปหน้าอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะชั้นหนึ่งจะอยู่ตอนหน้าของคันรถเท่านั้นส่วนพ่วงโบกี้ต่อๆกันไปชั้น2ทั้งหมด อ๋อคือง่ายๆว่าคันหน้าด้านหน้าจะเป็นชั้นหนึ่งแต่พอหลังๆเป็นชั้น2หมดเลย นะครับผมโอเคถ้าเข้าประมาณนี้แล้วกันนะครับ กับพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นกรุงเทพมหานครเขตพระนครนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและแวะพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนกับไทยแลนด์แม็กเที่ยวสุดขีดสวัสดีครับ